สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมมิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวอินโดนีเซีย หลังได้ชมการถ่ายทอดสดไทยลีกผ่านทางช่อง One Play Sports เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังได้ชมการถ่ายทอดสดไทยลีกผ่านทางช่อง One Play Sports จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยแอดมินเพจได้โพสต์ว่า ยันโตบัสนาได้ลงเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นคนแรก ในนัดที่ พี ที ประจวบ พบกับเชียงรายยูไนเต็ด ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง YouTube และไลฟ์สดผ่านทางเพจ Facebook ของอินโดนีเซีย One Play Sports จากนั้นก็มีชาวอินโดนีเซียมาแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์นี้มากมายเลยนะครับ โดยท่านแรกกล่าวว่า โดยปกติแล้ว อินโดนีเซียแพ้แค่ในเรื่องของคุณภาพการถ่ายทอดสด ไม่ใช่สนามแข่งขัน ในอินโดนีเซียมีสนามแบบนี้อยู่มากมาย เช่น พี เอส เอส สเลมัน พี เอส ไอ เอส สมารัง บาลิกปาปัน เรดบูลดีบ็อก และ เจ ไอ เอส มันได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว ตอนที่เป็นเจ้าภาพเอเชียนเกมส์อย่างกับฟุตบอลโลกแน่ อันที่จริงแล้ว มันก็มีแค่เรื่องคุณภาพการถ่ายทอดสดเท่านั้น จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า อินโดนีเซียแตกต่างแค่คุณภาพ ของประเทศอื่นมีความละเอียด หนึ่งพัน พี บวก ส่วนของอินโดนีเซียยังคงเป็น สามร้อยหกสิบ พี ฮ่าฮ่าฮ่า และก็มีอีกท่านเข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า บางทีคุณภาพการถ่ายทอดสด อาจจะดีขึ้นกว่านี้ในอนาคต จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาปิดท้ายว่า ใช่แล้ว มันส่งผลทำให้นักเตะเล่นนอกประเทศดี แต่เมื่อกลับมาเล่นในประเทศมักจะไม่ค่อยดี รู้สึกแปลกใจไหมว่าทำไมบางทีถึงทำผลงานได้ไม่ค่อยดี ความไหลลื่นของลูกบอลมันไม่เหมาะสม เพราะว่าบอลมันกระเด้งไง มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียกำลังถูกทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนี้ว่า ควรจะใช้ยามาฮ่าจะได้นำหน้า <laughs> คอมเมนต์ท่านมาตั้งคำถามว่า ประเทศไทยไม่มีโคโรนาไวรัสแล้วเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สิ่งที่สำคัญคือประสบการณ์ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ระดับของลีกของพวกเรา แตกต่างจากลีกของไทยอย่างมากเลย พวกคุณต้องจำเอาไว้ว่า ที่กองเชียร์ไทยลีก สามารถเข้าชมได้อย่างใกล้ชิดติดขอบสนาม ก็เพราะว่ากองเชียร์ไทยลีก ต้องการที่จะไปร่วมสนุกในทุกๆนัดของการแข่งขัน ไม่ได้ต้องการไปตีกองเชียร์ด้วยกัน เพื่อให้เกิดความวุ่นวาย ลองดูกองเชียร์ของพวกเขาเป็นตัวอย่าง ถ้าหากต้องการที่จะให้ลีกมีความก้าวหน้า นี่คือตัวอย่างที่ดีของอาเซียน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับกองเชียร์ของชาวอินโดนีเซียทุกคน คอมเมนต์ท่านมาครับ สวัสดีสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซีย หรือ พี เอส เอส ไอ เมื่อไหร่ลีกของอินโดนีเซีย จะมีคุณภาพสนามและการถ่ายทอดสดแบบนี้เหมือนกับไทยลีกบ้าง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สนามแข่งขันคล้ายกับยุโรปเลย มุมมองท่านต่อมาครับ แต่ทำไมเวลาที่ยันโตบัสนาเล่นให้กับทีมชาติ ถึงมักจะชอบทำผิดพลาดตลอดเลย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เขาเป็นผู้เล่นที่เก่งนะ แต่มักจะถูกมองว่ากาก เพียงเพราะว่าเขาไม่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับทีมชาติได้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กำลังรอชมความผิดพลาด มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ซาฟาวี ส่งคำทักทายไปให้กับยันโตบัสนา โดยทักทายว่า สองศูนย์ คอมเมนต์ท่านมาครับ พวกเราชนะแค่ปริมาณ แต่คุณภาพของลีกยังคงห่างไกลจากพวกเขามาก ถ้าพูดถึงเรื่องของศักยภาพ ฟุตบอลของพวกเราก็ถือว่ามีศักยภาพที่ยอดเยี่ยม แต่ต้องมีการบริหารจัดการอย่างเป็นมืออาชีพ ถ้าหากต้องการที่จะก้าวหน้า ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า เพื่อนร่วมรุ่นของยันโตบัสนาก็สามารถทำได้ มันเป็นเพียงแค่เรื่องของสภาพจิตใจ แค่ได้ลองออกจาก comfort zone ดูบ้าง ในอดีตก็เคยมีผู้เล่นของพวกเราหลายคน ไปเล่นในลีกที่คุณภาพสูงกว่าลีกของพวกเรา มุมมองท่านต่อมาครับ อินโดนีเซียกำลังล้าหลังมากขึ้นเรื่อยๆ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า อย่างกับลีกยุโรป แล้วอินโดนีเซียล่ะทำได้ไหม ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ผมนึกว่าลีกเยอรมัน <laughs> แต่พออ่านแคปชั่น อะไรกัน ทำไมมีชื่อทรู มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ได้ดูไทยลีกและมาเลเซียลีกแล้ว อย่างกับยุโรป แล้วอินโดนีเซียล่ะ เมื่อไหร่จะได้คุยกับเขาบ้าง คงต้องรอให้ซูเล่ ขึ้นมาเป็นนายกสมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียก่อนใช่ไหม <laughs> คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูมาเลเซียลีกและไทยลีกสิ มันดีอ่ะ สามารถดูถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ได้ ลองถ้าเป็นที่นี่สิ คุณต้องดาวน์โหลด เอ พี เค แล้วยังต้องจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องเป็นรายเดือนหรือไม่ก็รายปี ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า ทำผลงานได้ดีเลย มุมมองท่านต่อมาครับ เยี่ยมไปเลยไทยลีก ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า ในย่านอาเซียน ลีกที่มีความเป็นมืออาชีพที่สุดคือไทยลีก และลีกที่มีความน่าตื่นเต้นที่สุด คืออินโดนีเซียนลีก มันยอดเยี่ยมมากเลย ตั้งแต่คุณภาพการถ่ายทอดสด สนามหญ้าก็สวย สนามไม่มีลู่วิ่ง ดูแล้วสบายตาดี ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ประเทศไทยก้าวหน้าไปไกลแล้ว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า อย่างกับลีกยุโรปเลย ไม่มีลู่วิ่ง คอมเมนต์ท่านมาครับ แต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศในสนาม อินโดนีเซียคือเบอร์หนึ่ง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า แต่คุณภาพลีกก็ตกต่ำลง เฮ้อ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ว้าว กองเชียร์สามารถเข้าชมในสนามได้แล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ แอดมิน ทำไมประเทศไทยถึงกล้าให้กองเชียร์เข้าชมในสนาม ไม่กลัวโควิดกันเหรอ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ตอนนี้มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นแค่หลักสิบเท่านั้น และเจ้าของเมนก็เข้ามาตอบกลับว่า ถ้าหากวิเคราะห์ตามความเป็นจริงแล้ว มันคือโควิดนะ ไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดา คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทำไมถึงมีกองเชียร์เข้าชมเป็นจำนวนมากได้ล่ะแอดมิน แล้วโคโรนาไวรัสล่ะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทำไมถึงมีกองเชียร์ได้ล่ะแอดมิน มุมมองท่านต่อมาตั้งคำถามว่า ยันโตบัสนาเคยอยู่กับทีมเปอร์ซีฟใช่หรือไม่ คอมเมนต์ท่านมาครับ ดูจากลีกของพวกเขาแล้ว ที่ประเทศไทยมีเมล็ดพันธุ์ใหม่เข้ามาเสริมทีมชาติเป็นจำนวนมาก ถือเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าลีกของพวกเขาอยู่ในระดับเดียวกับญี่ปุ่นแล้ว ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า รู้สึกอิจฉาที่ได้เห็นความก้าวหน้าในลีกของพวกเขา ตั้งแต่สนามหญ้า อัฒจันทร์ที่ชมได้อย่างใกล้ชิด การถ่ายทอดสดอย่างกับยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งพรีเมียร์ลีก มุมมองท่านต่อมาครับ สนามก็สวย เกมก็สนุก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ผมชอบสนามแบบของไทยนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ บ้าไปแล้ว ไทยลีก ลีกอินโดนีเซียใช้เวลากี่ปีถึงจะตามทัน มุมมองท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า สนามสวยจัง คอมเมนต์ท่านมาครับ โมล่าทีวีคงต้องร้องไห้หากได้เห็นสิ่งนี้ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า เป็นกำลังใจให้นะ ยันโต มุมมองท่านต่อมาครับ คุณภาพสนามหญ้าและการถ่ายทอดสดโคตรดีเลย อย่างกับพรีเมียร์ลีกแน่ ชาวอินโดนีเซียท่านต่อมาคอมเมนต์ไว้ว่า โดยปกติแล้ว ยันโตบัสนาเป็นตัวสำรองเหรอแอดมิน มันคงจะแย่นะ ถ้าหากมันเป็นเรื่องจริง ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ว้าว ความรู้สึกเหมือนกับพรีเมียร์ลีกเลยพี่ชาย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ใจเย็นๆกันนะสหาย อินโดนีเซียมีมาเฟียฟุตบอล อย่าไปกลัว คอมเมนต์ท่านมาครับ พรีเมียร์ลีกเวอร์ชันอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวสั้นๆว่า เยี่ยมไปเลยยันโต มุมมองท่านต่อมาครับ กองเชียร์ที่นี่นั่งชมกันได้น่ารักจัง คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เพิ่มไฟสนามอีกสักนิดก็เหมือนกับพรีเมียร์ลีกแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอคารวะกองเชียร์ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สนามหญ้าสวยดีจัง และคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า สนามสวยจัง นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวอินโดนีเซีย หลังได้ชมการแข่งขันไทยลีกผ่านทางช่อง One Play Sports หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ